กราบสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมไรนะครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ 9 กรกฎาคม 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 10:50 น.โดยประมาณนะครับตอนนี้ป้อมก็ยืนอยู่ที่มุมสูงนะครับของถนนเอกชัย3แยกบางบอนนะครับ นี่นะครับ วันนี้ป้อมได้มาประจำพันให้พี่น้องนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร นะครับคำเตือนนะครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับด้วยความสุภาพกันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมไม่มีเจตนาที่จะมา วุ่นวายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเรามาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร ชาวบางบอนนะครับใครที่ผ่านมาในเส้นนี้ก็ เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนนะครับพอเห็นกล้องแล้วนะครับเห็นกล้องแล้วนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเห็นกล้องนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับของ ถนน เส้นนู้นจะเป็น บางขุนเทียนนะครับบางขุนเทียนก็มีนะครับยืนดักกันยืนซุ่มกันอยู่สองนายนะครับ เห็นไหมครับทางนี้ ก่อนหน้านี้โดนใบสั่งกันไปหลายคันแล้วนะครับ พอเขาเห็นกล้องผมแล้วนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมุมเนี่ย อันนี้เป็นผู้หมวดนะครับผู้หมวดเลื่อนไหล ไปแล้วครับพอเห็นกล้องนะครับผมบันทึกภาพบันทึกวิดีโอเดี๋ยวเข้าไปติดตาม ในช่องทาง YouTube ได้นะครับเดี๋ยวในทาง วิดีโอคลิปยาวนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะครับว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับ สั่นมันไกลครับมันไกลมากอาจจะสั่นหน่อยนะ นี่ครับตำรวจนายนี้เขาจะซุ่มอยู่ในมุมนี้นะ เขาจะซุ่มอยู่มุมนี้เขาเห็นกล้องแล้วครับก่อนหน้านี้เขาเห็นกล้องแล้วพอเขาเห็นกล้องเขาก็ อันนี้นะครับนี่มีอีกมุมนึงนะนี่ตรงนี้ นานๆเราจะได้เห็นแบบนี้นะครับ สัก นานๆทีหนึ่งครับ <laughs> ด้วยความสุภาพกันทุกคนนะครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ การจราจรนะครับตอนนี้ก็คล่องตัวนะครับทั้งขาเข้าขาออกนะครับติดแค่สัญญาณไฟ ใครที่เข้ามาช้าก็ ให้รับทราบกันทุกคนนะครับอันนี้เป็นแยกบางบอนถนนเอกชัยตัดกับถนน บางขุนเทียนครับ มาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ไปหรือยังนะครับฝั่งนี้ มีการให้แบบมีคนแบบ ให้มาถ่ายรูปให้แม่ค้านะครับให้มาถ่ายรูปให้แล้วก็โบกไปโบกมานะครับจริงๆเขาเราไม่ว่าหรอกครับผมแค่มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับได้รับรู้นะครับข่าวสารต่างๆการจราจรนะครับ นี่ครับ อย่าไปว่าเขาสร้างภาพนะเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะครับ ด้วยความเคารพกันทุกท่านนะครับอย่าไปว่าเขานะครับอย่าไปด่าเขาแบบนี้นะครับว่าเขาเป็นการสร้างภาพหรืออะไรนะครับเขาทำงานนะครับอันนี้ขอบอกนะครับด้วยความเคารพกันทุกท่านนะครับเห็นไหมครับก็จะให้แม่ค้ามาถ่ายรูปให้เขานะครับจริงๆเอาของผมถ่ายก็ได้เอาจริงๆนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงหรืออาจจะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาคลิปเนี่ยให้ผู้กำกับดูแล้วกันนะครับไม่ต้องมาถ่ายแบบนี้หรอกครับนะไม่ต้องมาถ่ายแบบนี้เห็นไหม เดี๋ยวให้ผู้กำกับเข้าดูแล้วกันนะครับการทำงานนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะให้แม่ค้ามาถ่ายให้นะครับไม่ต้องนะครับผมมีภาพที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ภาพที่ชัดเจนมากกว่านี้อีกนะครับแบบภาพแบบ มุมมองนะครับการทำงานทำดีนะครับตำรวจทำดีแล้วไม่ต้องมาบอกว่า มีเห็บนะครับก็มาบอกว่าตำรวจทำถูกผมบอกไม่ได้ผิดนะตำรวจเขาทำถูกนะมายืนดักกันอยู่แบบเนี้ย ยืนดักกันบริเวณตรงเนี้ยทำถูกนะครับไม่ได้บอกว่าทำผิดตำรวจทำถูกทุกอย่างเลยครับไม่มีหรอก เนี่ยอย่างเนี้ย เขาก็ทำถูก ถ้าทุกคนนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรตำรวจก็ไม่จับหรอกครับนะอันนี้ขอบอกนะครับ ตำรวจเขาก็ทำหน้าที่เราก็มีนะครับหน้าที่ประชาสัมพันธ์ นะครับผมเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสมาคมนักรบด่านเถื่อนผมก็ต้องทำงานนะครับเพื่อพี่น้องเพื่อสังคมเหมือนกันนะครับ ถ้าใครดูผมนะครับลดค่าใช้จ่ายแน่นอนเพราะว่าถ้าท่านออกจากบ้านท่านก็คงจะไม่โดนใบสั่งถ้า สวมหมวกกันน็อกครับ นะครับหน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับหน้าที่ผมก็มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร ดูนะครับคันนั้นว่าเขาจะออกใบสั่งไหมคันนั้น หรือเขาจะยึดหรือยังไงอันนี้เรายังไม่รู้นะครับ แต่สน.นี้นะ เขาจะทำงานกันที่เราเห็นอยู่บ่อยๆครั้งนะครับ อะไรก็คิดเอาเองแล้วกัน <laughs> ไม่อยากกล่าวหานะครับนะ ให้เห็นแล้วกันนะครับเนี่ยชี้ไปทางนู้นแล้วนะครับชี้ไปทางโรงพักแล้วนะครับ ดูว่าจะมีการเจรจาในข้างในไหมในป้อมไหมครับนั่นเห็นไหมเข้าไปแล้วนะครับนี่คือ step นะครับ step แรกในการทำงานนะครับผมว่าผู้กำกับนะครับ ควรออนไลน์นะครับ นะ ถ้าท่านเห็นชอบด้วยนะครับ มีการแบบเชื่อมต่ออุปกรณ์ กล้องไอตัวเนี้ยไอข้างในเนี่ยเชื่อมไปถึงโรงพักเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอาป้ายอะไรมาบังนะครับมาบังกระจกไว้นะครับมืดนะ มืดมากนะครับเหมือนอะไรก็ไม่รู้ อย่าไปว่าเขาเป็นจอนะถ้าเป็นจอเดี๋ยวเขาฟ้องเรานะครับ นะเหมือนเป็นจอนะจออะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเขาจะฟ้องเรานะอย่าไปว่าเขานะครับ นี่ครับ พฤติการการทำงานมันก็เป็นแบบนี้นะครับมันอะไรครับ ถ้าผิดก็จับกุมนะครับจับกุมหรือออกไปสั่งนะครับไม่ใช่เอาไปเจรจาอยู่ในป้อมนะครับคุณดูนะครับแล้วมันมีการมาดูผมด้วยนะเขาจะบอกว่าเอ้ยกำลังบันทึกภาพหรือไม่นะ <laughs> ดูดิครับนี่ แหละครับแปลกๆไหมดูครับ ออกมาแล้วเห็นไหมออกมาแล้วเห็นไหม ออกมาแล้วนะครับโดนกดดันไหมออกมาแล้วนะดูขั้นตอนการทำงานของเจ้าที่ตำรวจนะครับ เขามีแบบแผนของเขาอยู่แล้วนะครับ คุณต้องสวมนะครับ สวมหมวกกันน็อกแล้วก็
ยอดว่า
อันนี้นะ
AC ผมดูอยู่
อ๋อ FC เหรออ๋อขอบคุณมากมากเอาป้อมประนอมนะอย่าลืมนะป้อมประนอมนะ <laughs> เขาดูอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับพี่ นี่ FC เขาบอกว่าเขาดูอยู่นะครับ เขาดูอยู่ <laughs> ขอบคุณมากมากไปแล้วนะครับดูพิธีการการทำงานของตำรวจนะครับ เนี่ยเขาจะให้ไปปรับนะครับอยู่ที่โรงพักนะครับถ้าออกไปสั่งมันก็ควรที่จะออกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับดูการทำงานดูครับ นะ ไม่รู้ทำงานกันยังไงนะครับก็แบบนี้แหละเอาง่ายดีนะครับเห็นไหม ทะเบียนไม่ติดนะครับทะเบียนไม่ติดคุณจะโดนข้อหาอะไรครับไม่สวมแผ่นไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ดีนะไม่ขับรถเขาไปนะครับไม่ขับรถซ้อนท้ายเขาไปตอนนี้ก็พัฒนาแล้วนะครับไปแล้วเห็นไหม นู่นเห็นไหม ต้องสวมหมวกกันน็อกติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับผมมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบไปทั่วกันนะครับเห็นไหม <laughs> เป็นยังไงล่ะมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่ไปนะฝั่งนี้ยังไม่ไปพอเจอกล้องปุ๊บหยุดการทำงานเลยไม่รู้ว่าอะไรทำถูกทำไปครับเราไม่ว่านะครับผมมาประชาสัมพันธ์ในฐานะเป็น ประชาสัมพันธ์ของสมาคมนักรบด่านเถื่อนเรานะครับนี่ครับดูกันต่อไปนะครับฝั่งนี้ก็ยังดื่มน้ำครับพอเห็นกล้องปุ๊บดื่มน้ำอีกแล้วนะครับ การจราจรนะครับ ทั้งออกทั้งเข้าก็ติดอันนี้มันติดสัญญาณไฟนะครับทุกคนเห็นเป็นด้านจากกาญจนามุ่งหน้าไปจอมทองนะครับกาญจนามุ่งหน้าไปจอมทองการจราจรติดขัดเฉพาะไฟแดงนะครับ ฝั่งซ้ายพอไปได้ครับฝั่งซ้ายพอไปได้แต่ขาออกไม่ติดนะครับไม่ติดโฟโลดี นี่ครับส่วนมากจราจรเขาจะมายืนดักยืนซุ่มกันอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับการทำงานของเจ้าที่ทำถูกครับ ไม่ต้องมาเสือกนะครับ <laughs> นะ จะใช้คำว่าเสือกยังไงครับว่าเฮ้ยตำรวจเขาทำถูกนะแบบนี้ ผมตอบแล้วกันก็เขาทำถูกนะครับทำถูกทุกอย่างแหละนะไม่มีหรอกตำรวจที่ทำผิดนะครับ ไปแล้วนะครับเจอกล้องแล้วก็ไปแล้วนะครับเห็นไหมไปแล้ว ไปแล้วครับทุกคน <laughs> ก่อนหน้านี้ประมาณ10 นาทีผมได้บันทึกภาพบันทึกวิดีโอ10 นาทีนิดๆนะครับ ได้เห็นการทำงานของเจ้าที่ตำรวจไม่ต้องมาถ่ายก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ผู้กำกับหรือหัวหน้านะครับเป็นสารวัตรแล้วกันนะครับเข้ามาดูได้นะครับเข้ามาดูได้โดยไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องมีให้ใครไปถ่ายให้ผมถ่ายให้ครับนะประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับถ่ายให้แฟร์ๆนะครับภาพคมชัดละเอียดมากครับเห็นป้ายชื่อหมดทุกอย่างนะครับคุณจะจับยังไงก็ช่างนะครับเห็นทุกอย่าง ดีทำดีก็ทำไป นะครับเราสนับสนุนอยู่แล้วตำรวจทำตำรวจดี ไม่สนับสนุนตำรวจชั่วครับตำรวจดีๆเราสนับสนุนท่านอยู่แล้วครับทำแบบนี้ทำไปครับเพราะว่าทุกวันนี้ประชาชนไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพกฎจราจรเราอยากจะเห็นภาพแบบนี้นะครับมานำเสนอให้ท่านผบ.ตร. ท่านรองหลายๆนะครับหน่วยงานและก็ท่านนายกด้วยนะครับ <laughs> นะ ถ้าจะไปปรับปรุงแก้ไขยังไงก็นั่นเป็นเรื่องของท่านนะครับเรื่องของผมก็มาประชาสัมพันธ์แค่นี้ครับ ผมก็ทำหน้าที่อย่าง ที่สุดแล้วนะครับ ไปละ เจอกล้องหายไปหมด <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมป้อมประนอมนะครับผมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้เจอกันในร้อยหน้านะครับสวัสดีครับ